สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเทคนิคการทำส่วนลดเงินคืนให้กับลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรกที่ลูกค้าซื้อเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ บริษัทมีโปร สามสิบหก แถม สิบแปด ชุดนะคะ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ รับคู่หูรวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชุด พี วี ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย พี วี นะคะ ทีนี้กรณีที่ลูกค้าสมัครสมาชิกนะคะ เราเก็บเอกสารลูกค้านะคะ ก็คือบัตรประชาชนกับหน้า book bank นะคะ เพื่อมาสมัครสมาชิกให้กับลูกค้านะคะ การวางผังนะคะ ครั้งแรกที่เราสมัครให้กับลูกค้านะคะ เราใช้นะคะ สามร้อย พี วี ในการสมัครเป็นสมาชิกให้กับลูกค้านะคะ ก็คือตำแหน่ง Gold นะคะ ทีนี้กรณีที่ลูกค้าจะได้เงินคืนนะคะ ลูกค้าต้องแนะนำข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้น สามร้อย พี วี เราสมัครให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ เท่ากับ พี วี ที่เหลือก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อย พี วี เราก็แบ่งซ้ายขวาเท่าๆกันนะคะ ก็ได้ข้างละ สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบ พี วี นะคะ เท่ากับว่าเราก็จะมาแจงเป็นรหัสตุ๊กตาหรือรหัสนอมินีให้กับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าไม่มีเอกสารส่งเพิ่มนะคะ โดยการที่ทำแพ็ครหัสที่หนึ่งนะคะ ใช้ เก้าร้อย พี วี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลบ เก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ได้แพ็คที่สองนะคะ อันนี้คือข้างซ้าย ข้างขวานะคะ คะแนนเท่ากันเราสามารถทำในรูปแบบเดียวกันได้นะคะ เท่ากับว่าลูกค้าสมัครเป็นสมาชิกมาหนึ่งโก เราสามารถทำแพลตินัมให้ลูกค้าแนะนำตรงได้ สี่แพลตินัมนะคะ นั่นหมายความว่าลูกค้าก็จะสามารถขึ้นตำแหน่งด้วยโครงสร้างนะคะ โครงสร้างบอกว่าแนะนำสามโกขึ้นแพท แนะนำสามแพทขึ้น diamond นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มีสี่แพท ลูกค้าก็เลยปรับตำแหน่งเป็น diamond นั่นคือตำแหน่งเริ่มต้นธุรกิจนะคะ สามารถรับรายได้ทุกช่องทางที่บริษัทจ่ายนะคะ ทีนี้การคำนวณส่วนลดเงินคืนให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือแผนรายได้ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือค่าแนะนำนะคะ ค่าแนะนำตรงนี้นะคะ คำนวณให้กับลูกค้าก็คือเป็นค่าแนะนำชั้นที่หนึ่งนะคะ เพราะลูกค้าแนะนำตรงหมดเลยนะคะ ค่าแนะนำชั้นที่หนึ่งก็คือยอด พี วี ที่เหลือทั้งหมดนะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บวก สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือ สี่ รหัสนี้ก็เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ทีนี้รายได้ข้อที่สองก็คือ balance ทีมนะคะ balance ทีมก็คือ พี วี ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับ สองพัน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ รายได้สองข้อนี้รวมกันนะคะ ก็เท่ากับ หก พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ทีนี้รายได้ทั้งหมดที่ลูกค้าได้ก็คือ หกพันสามร้อย แต่ก่อนที่รายได้จะถูกโอนเข้าไปที่บัญชีลูกค้านะคะ ก็จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากยอด หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามร้อยสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ส่วนที่สองนะคะก็คือหัก auto ship สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็หักเพื่อรับรายได้ข้อที่สามนะคะ โดยการจะหักจาก balance ทีมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ และทุกครั้งที่จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ จะถูกหักค่าธรรมเนียมโอนครั้งละ สามสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้น สาม ข้อหลักๆที่จะถูกหักก่อนเงินเข้าบัญชีนะคะ เหลือเงินโอนเข้าบัญชีลูกค้านะคะ ก็จะเท่ากับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ลบนะคะ หักค่าภาษีนะคะ สามร้อยสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หักค่า auto ship หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็หักค่าธรรมเนียมโอน สามสิบ รวมนะคะ เหลือเงินโอนเข้าบัญชีลูกค้านะคะ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าลูกค้าจะเหลือต้นทุนเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าซื้อสินค้าทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ รับส่วนลดเงินคืนกลับไปนะคะ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ เหลือทุน สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ เฉลี่ยต้นทุนนะคะที่ลูกค้าใช้นะคะ ก็ สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ หารจำนวนชุดนะคะก็คือ ห้าสิบสี่ ชุด เฉลี่ยแล้วลูกค้าใช้ครั้งแรกนะคะ ในราคาต้นทุนชุดละ หกร้อยสิบเจ็ด บาท สี่สิบสาม สตางค์นะคะ คู่หูหนึ่งชุดสามารถผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้น คู่หูหนึ่งชุดมีธาตุอาหารครบทุกอย่างแล้ว เวลาใช้ก็ใช้ร่วมกับยาลายาแมลงแค่นั้นเองนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าประหยัดต้นทุนได้อย่างมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเทคนิคที่สองเรามาขยายฐานในเรื่องของการรับส่วนลดเงินคืนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามข้อที่สองค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับเทคนิคที่สองนะคะ ซื้อโปร สามสิบหก แถม สิบแปด สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ รับสินค้า ห้าสิบสี่ ชุด แล้วก็ พี วี ห้าพันสี่ร้อย พี วี เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคที่สองที่เราจะทำให้ลูกค้าได้ลดต้นทุนมากขึ้นนะคะ โดยการที่เราจะสมัครสมาชิกนะคะให้กับลูกค้านะคะ สมัครสมาชิกให้กับลูกค้าที่ สามร้อย พี วี นะคะ สมัครตำแหน่งโก ก็คือเราตั้งคนแรกที่สมัครก็คือเป็น A นะคะ สามร้อย พี วี ให้เขาแนะนำสามี เป็น B นะคะหรือลูกเป็น C นะคะสมัคร Gold นะคะสามร้อย พี วี นะคะเนี่ยสมัครเป็นโกคนละหนึ่งโกคนละหนึ่งโกนะคะแล้วสร้างนอมินีทำตุ๊กตาให้เขาแนะนำเพิ่มอีกหนึ่งโกนะคะเพื่อ เพื่อให้เขาแนะนำครบหนึ่ง โกสองโกสามโกแล้วตัวเขาจะได้ปรับเป็นแพลตินัมจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มขึ้นนะคะอีกสองชั้นนะคะ แล้วเรามาแบ่งคะแนนเหมือนเดิมค่ะก็คือ ห้าพันสี่ร้อย คะแนนหักลงตัวเขาสามร้อยคะแนนเท่ากับว่าซ้ายขวาเขาจะเหลือเขาจะเหลือข้างละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ พี วี ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำทีละข้างนะคะโดยเมื่อสักครู่นะคะเราเพิ่มรหัส B มารับส่วนลดเงินคืนเพิ่มอีกหนึ่งรหัสนะคะโดยการที่เราจะเอา สองพันห้าร้อยห้าสิบ พี วี นะคะมาสมัครให้ B สามร้อย พี วี นะคะเป็น Gold นะคะก็เอา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อย ก็จะเท่ากับเหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ พี วี เราก็เอา สองพันสองร้อยห้าสิบ พี วี นะคะแบ่งครึ่งนะคะมันก็จะได้เราจะแบ่งเป็นข้างละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี วี แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะคะก็คือเป็นการทำ balance ของ B นะคะทีนี้เราก็มาทำตุ๊กตาให้ B แนะนำนะคะโดยการที่ให้ B แนะนำนะคะ คะแนนจากตรงนี้นะคะเราแบ่งมาตรงนี้สามร้อย พี วี นะคะ สามร้อย พี วี เท่ากับว่าจะเหลือ แปดร้อย พี วี ที่ทำ balance ข้างนี้นะคะข้างนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี วี นะคะเท่ากับว่าก็จะได้เท่ากับ แปดร้อย พี วี แปดร้อย พี วี บวก สามร้อย พี วี ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะทีนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็มาแบ่งเป็นหนึ่งโก นะคะคะแนนที่เหลือ แปดร้อยห้าสิบ นะคะแปดร้อยห้าสิบ บวก สามร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งโก สองโก สามโก นะคะ B ก็จะปรับเป็นแพลตินัมนะคะอันนี้ขึ้นตำแหน่งแบบโครงสร้างนะคะอ่ะข้างนี้จบไปนะคะ ข้างนี้ C นะคะเราเพิ่มรหัส C เข้ามาเพื่อรับรายได้รับส่วนลดเงินคืนอีกหนึ่งนะรหัสนะคะซึ่ง C มีคะแนนอยู่เนี่ยนะคะ สองพั ห้าร้อยห้าสิบ ลงที่ C สามร้อย พี วี นะคะ ก็จะเหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ แบ่งครึ่งเหมือนเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ข้างละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็แบ่งลงเป็น หนึ่งโก สองโก สามโก สี่โก นะคะ เท่ากับว่า C ก็เท่ากับ หนึ่ง แพ็คเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราแบ่งคะแนนได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาลองคำนวณทีละรหัสนะคะว่าแต่ละรหัสจะได้รับส่วนลดเงินคืนเท่าไหร่นะคะ โดยเราจะเริ่มคำนวณจากรหัส C นะคะ ว่า C จะได้เงินคืนเท่าไหร่นะคะ ก็โดยการที่เราก็มาเริ่มคำนวณรายได้ของรหัส C นะคะ ว่าจะได้เงินคืนเท่าไหร่นะคะ โดยการที่อ่ะ C ค่าแนะนำค่าแนะนำของ C ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ หนึ่ง โก สอง โก สาม โก สี่ โก ก็คือคะแนนทั้งหมดเนี่ยนะคะ บวกกัน นะคะ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทีนี้ balance ทีม balance ทีมคำนวณจากข้างที่คะแนนน้อยนะคะ เท่ากับว่าอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายได้สองข้อนี้รวมกันก็คือเท่ากับ สองพันแปด สองพันแปด หักก่อนก่อนที่เงินจะโอนเข้าบัญชีก็จะมีหักภาษีนะที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอด สองพันแปด นะคะ ก็ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หัก auto ship เพื่อรับรายได้ข้อที่สาม และสามารถนำไปแลกซื้อสินค้าในราคาสมาชิกของบริษัทได้ทุกรายการนะคะ ก็คือหักจากยอด balance นะคะ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบห้า และค่าธรรมเนียมโอน สามสิบ เท่ากับว่า C ก็จะมีรายได้ก็คือยอด สองพันแปดร้อย ลบรายการที่หัก สาม รายการก็จะเหลือเงินเข้าบัญชี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้คือรายได้ของ C นะคะ ก็คือผังนี้นะคะ ทีนี้ รายได้ของ B นะคะ B ก็จะได้ค่าแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง โก สอง โก นะคะ แล้วก็ สาม โก นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะตัวนี้เป็น A แนะนำนะคะ เท่ากับว่า สาม รหัสนี้บวกกันก็เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ balance ทีม balance ทีมก็คำนวณเหมือนกันค่ะ คำนวณจากคะแนนข้างอ่อนจาก B นะคะ balance ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะสองข้อนี้รวมกันก็คือ สองพันห้าร้อย บาท นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัก auto ship นะคะจาก balance ทีม ห้าร้อยห้าสิบ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบห้า ค่าธรรมเนียมโอน สามสิบ นะคะเท่ากับว่าเหลือเงินเข้าบัญชีของ B เท่ากับยอด สองพันห้าร้อย ลบรายการที่หักทั้งหมด สาม รายการเหลือเงินเข้าบัญชี สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และเดี๋ยวมาดูรายได้ของ A นะคะ เท่ากับว่า A นะคะก็จะมีรายได้ค่าแนะนำจะกลายเป็นสองชั้นนะคะก็คือค่าแนะนำชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งก็คือ A แนะนำ B แนะนำ C และก็แนะนำนอมินีอีกหนึ่งรหัสนะคะก็คือสาม หก เก้านะคะก็คือค่าแนะนำชั้นที่หนึ่งก็คือเก้าร้อยบาทนะคะเสร็จแล้วค่าแนะนำชั้นที่สองค่าแนะนำชั้นที่สองก็คือเป็นรหัสที่เป็นรหัสที่ B กับ C แนะนำถ้า เราดูเทคนิคง่ายๆเราเอาค่าแนะนำของ C กับค่าแนะนำของ B บวกกันนะคะบวกกันแล้วก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้ชั้นที่สองของ A นะคะก็เท่ากับว่า สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะส่วน balance ทีม balance ทีมของ A นะคะก็คือ นี่นะคะข้างที่เราแบ่ง balance ให้ A ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะก็คือคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรวมรายได้ค่าแนะนำบวก balance นะคะเท่ากับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะหักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ หัก auto ship หักค่าธรรมเนียมโอนนะคะเหลือเงินเข้าบัญชีนะคะก็คือ สองพันสามร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ รวมรับรายได้สามข้อเอ้ยสามรหัสนะคะรวมรับรายได้สามรหัสก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บวก สองพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็บวกสามค่ะ สองพันสามร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์รวมรับสามรหัสก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าต้นทุนเราทำเงินคืนสามรหัสเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะคะอ่ะซื้อสินค้า สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท รับส่วนลดเงินคืนสามรหัสนะคะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เหลือทุน สามหมื่นสอง พัน หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เฉลี่ยแล้วต้นทุนเหลือนะคะ ก็เอายอดนี้นะคะ หาร ห้าสิบสี่ ชุดที่เราได้รับสินค้านะคะ เหลือต้นทุน ห้าร้อยเก้าสิบสามบาทแปดสิบสามสตางค์นะคะ นี่ก็คือสามารถทำให้ต้นทุนลดลงได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้นทุนแตกต่างกันเมื่อสักครู่นะคะ เราทำเงินคืนหนึ่งรหัสต้นทุนอยู่ที่ หกร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเราซื้อโปรเดียวกัน แต่เราทำส่วนลดเงินคืน สาม รหัสนะคะ ต้นทุนเหลือชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบสามบาทแปดสิบสามสตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำการบ้านนะคะทำการบ้านให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นได้ว่า ถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อโปรนี้แล้วทำเงินคืนหนึ่งรหัสหรือ สองถึงสาม รหัสเขาจะเหลือต้นทุนเท่าไหร่ เราสามารถทำเป็นการบ้านไปเพื่อนำเสนอลูกค้าได้ แล้วถ้าการทำแบบนี้นะคะ เราคำนวณรายได้ให้ลูกค้าดูแบบนี้ การขอเอกสารก็จะไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะคะ หรือถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจหรืออยากรู้เทคนิค ในเชิงลึกกว่านี้อีกในเรื่องของโปรใหญ่ก็สามารถโทรสอบถามได้ตลอดนะคะ หรืออยากเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามา เรียนรู้ได้ที่สำนักงานจันทบุรีนะคะ ก็พร้อมที่จะ แบ่งปันและก็แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการคิดโปรโมชั่น และก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง และถ้าทุกท่าน นะคะ สามารถดูแลลูกค้าแบบนี้ได้นะคะ ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ อ ที่ลูกค้าซื้อเอ่อก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการขายตัดราคานะคะ เพราะถ้าสมมุติว่ามีการขายตัดราคาหรืออะไรเกิดขึ้นนะคะ เราสามารถอธิบายแผนผังหรือว่าทำในโครงสร้างให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถซื้อสินค้าได้ถูกกว่าที่ไปซื้อในต้นทุนที่ เจ็ดแปดร้อย หรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะ เราสามารถดูแลและเข้าใจในเรื่องของแผนการตลาดได้ เราจะสามารถดูแลต้นทุนลูกค้าได้ยิ่งใช้ยิ่งถูก ยิ่งใช้ยิ่งถูกอย่างน้อยนะคะ ใช้ปี สอง ปี สาม ปีขึ้นไปอย่างน้อยต้นทุนน่ะ ถูกกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเข้าใจในเรื่องรูปแบบของแผนการตลาดและสามารถดูแลลูกค้าได้แบบไหนนะคะ อันนี้สิ่งที่แชร์ให้ก็คือ เป็นในเรื่องของลูกค้าใหม่สมัครใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าที่มีรหัสอยู่แล้ว มีคะแนนรออยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำต้นทุนได้ถูกกว่านี้เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องการวางโครงสร้างแบบนี้นะคะ ก็ใครที่พร้อมอยากจะเรียนรู้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็แชร์เทคนิคให้สองรูปแบบนะคะ ในเรื่องของการทำส่วนลดเงินคืน สมัครใหม่หนึ่งรหัสนะคะ แล้วก็สมัครใหม่ทำส่วนลดเงินคืนสามรหัส ในการซื้อสินค้าโปรเดียวกันนะคะ แต่ต้นทุนต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าชอบในเรื่องของ การแบ่งปันเทคนิคแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สอบถามเข้ามา ถ้าอยากเรียนรู้อีกก็ส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ